โอเคนะฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ T T P TV นะ นี่นะก็จะมาสอนบินนะ อัตโนมัตินะว่า ก็มี Stone Slab ก็ bucket นะฮะ หนึ่งสองสามสี่วางไปแล้ว ก็หนึ่งสองสามสี่นะ โอ้ย แหลกๆหน่อยเพราะอัด นี่ฮะ เฮ้ย วางผิดว่ะ ลองดูนะ โอ้นี่ อัตโนมัตินะฮะ นี่นะผมแค่กดเดินเฉยๆนะฮะ กดเดินเฉยๆมันก็ไปของมันเอง ปุ๊บนะฮะบินเองเลยฮะ คุณไม่เชื่อวะคุณไปทำ ถ้าคุณไม่เชื่อนะคุณก็ทำเองเลยนะ ลองทำดูนะ วางนะฮะ สี่บล็อก มันจะวางหนึ่งบล็อก หนึ่งบล็อกแล้วก็หนึ่งบล็อก แล้วก็หนึ่งบล็อกแล้วก็วางสองอันสองอัน สองอันแล้วก็สองอันนะ ก็วางน้ำกลางนะฮะ โอเค บินอัตโนมัติโจชี นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายครับผม มันผิดอันวะ มันผิดอัน ขอบคุณสำหรับการเล่นนะครับ สวัสดีครับสวัสดี